สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ 21 เมษายน 2567 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ FA คัพอังกฤษกันนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเชลซี 1-0 เรามาต่อกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลูตันทาวน์แพ้กับเบรนท์ฟอร์ด 1-5 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้เบิร์นลีย์ 1-4 และวูฟแฮมตันแพ้อาร์เซนอล 0-2 เรามาดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับ อันดับ 1 อาร์เซนอลแข่ง 33 นัดมี 74 คะแนน อันดับ 2 แมนซิตี้แข่ง 32 นัดมี 73 คะแนน อันดับ 3 ลิเวอร์พูลแข่ง 32 นัดมี 71 คะแนน อันดับ 4 แอสตันวิลล่าแข่ง 33 นัดมี 63 คะแนน และมาต่อกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับ เซลตาบีโกชนะลาสพัลมาส 4-1 ราโยบาเยกาโนชนะโอซาซูน่า 2-1 บาเลนเซียชนะเรอัลเบติส 1-2 จิโรนาชนะกาดิส 4-1 ส่วนตารางคะแนน อันดับ 1 เรอัลมาดริดแข่ง 31 นัดมี 78 คะแนน อันดับ 2 บาร์เซโลนาแข่ง 31 นัดมี 70 คะแนน อันดับ 3 จิโรนาแข่ง 32 นัดมี 68 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติโกมาดริดแข่ง 31 นัดมี 61 คะแนน เราไปต่อกันที่กัลโช่เซเรียอากันนะครับ เอมโปลีชนะนาโปลี 1-0 เวโรนาชนะอูดิเนเซ่ 1-0 ไปต่อกันที่บุนเดสลีกานะครับ โคโลนแพ้ดาร์มสตัดท์ 0-2 ฮอฟเฟนไฮม์ชนะโบรุสเซียมุเซนกลัดบัค 4-3 เวิร์บวกชนะโบคุม 1-0 ไฮเดนไฮม์แพ้อาร์เบไลป์ซิก 1-2 และอูนิโอนเบอร์ลินแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก 1-5 เรามาดูตารางคะแนนกันนะครับ อันดับ 1 เลเวอร์คูเซ่นแข่ง 29 นัดมี 79 คะแนน อันดับ 2 บาเยิร์นมิวนิกแข่ง 30 นัดมี 66 คะแนน อันดับ 3 สตุ๊ตการ์ทแข่ง 29 นัดมี 63 คะแนน อันดับ 4 อาร์เบไลป์ซิกแข่ง 30 นัดมี 59 คะแนน ไปต่อกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ น็องต์แพ้ให้กับแลนส์ 0-3 ลองชนะแกร์มองฟุต 1-0 เรามาต่อกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 คาร์ดิฟซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์แพ้ให้กับสวอนซีซิตี้ 0-4 วัตฟอร์ดเสมอฮัลล์ซิตี้ 0-0 ซันเดอร์แลนด์แพ้มิลวอล 0-1 สโต๊กซิตี้ชนะพลีมัธ 3-0 รอตเธอร์แฮมเสมอเบอร์มิงแฮมซิตี้ 0-0 นอริชซิตี้เสมอบริสตอลซิตี้1ประตูต่อ1ควีนปาร์คเรนเจอร์ชนะเปรสตัน1ประตูต่อ0ไปต่อกันที่ลีกา2เยอรมันนะครับดุสเซลดอร์ฟชนะกอยเทอร์เฟิร์ส1ประตูต่อ0ออสนาบุกแพ้เบาไว้0ประตูต่อ3ไกเซอร์สลาวเทนเสมอเวเฮน1ประตูต่อ1ฮัมบูร์กแพ้ให้กับไฮสไตน์คีน0ประตูต่อ1ไปต่อกันที่กันโชเซเรบีอิตาลีกันนะครับ บาลี่เสมอปิซ่า1ประตูต่อ1เฟรันปิซาโลแพ้โคโม2ประตูต่อ5เบชาเสมอเตนาน่า0ประตูต่อ0อัสโคลีเสมอโมเดนา0ประตูต่อ0คาตันซาโลเสมอโคโมเนเซ่0ประตูต่อ0สเปเซียเสมอซามโดเรีย0ประตูต่อ0ลักโก้แพ้เวเนเซีย1ประตูต่อ2ซุติโลเสมอซิตาเดล่า0ประตูต่อ0และต่อไปเซกุนดาดิบิซิออนสเปนนะครับอมอเรเบียตาแพ้ให้กับเรอันบายาโดลิด3ประตูต่อ0บีอาเรอันชนะลาซิ่งเฟโล1ประตูต่อ0ลาซิ่งซานตันเดเสมอเลมันเต้0ประตูต่อ0เอลเช่ชนะสปอร์ติ้งคิคอน2ประตูต่อ1อวยกาแพ้กับเรอันซาลาโกซ่า1ประตูต่อ2ต่อไปลีกวันอังกฤษนอร์ทแฮมป์ตันแพ้ให้กับเอ็กเซเตอร์ซิตี้1ประตูต่อ2แบ็กพูลชนะบัสลีย์3ประตูต่อ2โบตันวันเดอร์ชนะพอร์ตเวล2ประตูต่อ0บริสตอลโลเวอร์แพ้ปีเตอร์โบโล0ประตูต่อ2เบอร์ตันชนะเรดดิ้ง3ประตูต่อ2แคมบริดจ์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้0ประตูต่อ1คาร์ไลล์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับวีคอม1ประตูต่อ3ชาลตันเสมอชิวบิลี่1ประตูต่อ1เชลแนมแพ้ให้กับลินคอนซิตี้1ประตูต่อ2เลตันโอเลียนแพ้ให้กับฟีดวูดทาวน์0ประตูต่อ1พอร์ตมัธแพ้วีแกน1ประตูต่อ2ต่อไปลีกทูอังกฤษนะครับ คูอเล็กซานดาแพ้ให้กับเล็กแฮม0ประตูต่อ3กิบบี้ทาวน์ชนะสวีดอนทาวน์2ประตูต่อ0คอนคาสเตอร์โรเวอร์ชนะแบโร่4ประตูต่อ2ฮาโลเกตทาวน์แพ้ให้กับมัตติดคินดอน3ประตูต่อ5แมนฟิลด์ชนะจิลลิงแฮม2ประตูต่อ1มอร์แคมแพ้ฟอเรสต์กรีน1ประตูต่อ2นิวพอร์ตกันที่แพ้ให้กับซันฟอร์ดซิตี้0ประตูต่อ1นอตเคาน์ตี้ชนะโคสเซเตอร์1ประตูต่อ0สต็อกพอร์ตชนะแอคคินตัน4ประตูต่อ2ชาลตันยูไนเต็ดเสมอโควีทาวน์2ประตูต่อ1ทานเมียโลเวอร์ชนะ FC วิทเมอร์ดัน3ประตูต่อ2 วอร์ซอแพ้กับแบดฟอร์ดซิตี้2-3 และต่อไปซีรีส์เอบราซิลนะครับฟูมิเนนเซ่ชนะวาสโกดากาม่า2-1 เรดบูลบากันติโนชนะโครินเทียน1-0 เกมิโอชนะกูยาบ้า1-0 ต่อไปไปกันที่เจลีกญี่ปุ่นนะครับ เกียวโตซังงะ แพ้ให้กับอันเบิร์กนิงาตะ0-1 คอนซาโดเล่ซัปโปโลเสมอซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา1-1 ทางงันโทสึชนะคาชิมะแอสเลอร์4-2 โซนันเบลมาเล่แพ้กับวิเซลโกเบ0-1 อวิปป้าฟุกุโอกะเสมอจูบิโลอิวาตะ2-2 อุระวะเรดไดมอนด์แพ้ให้กับกัมบะโอซาก้า0-1 คาวาซากิฟอนตาเล่เสมอโตเกียวเวอร์ดี้0-0 ต่อไป U23 ชิงแชมป์เอเชียนะครับ มาเลเซียแพ้ให้กับเวียดนาม0-2 คูเวตแพ้ให้กับอุซเบกิสถาน0-5 ต่อไปไทยลีก BG ปทุมเสมอชลบุรี FC 1-1 โปลิศเทโร FC ชนะอุทัยธานี FC 1-0 ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอตราด FC 1-1 ราชบุรี FC แพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด1-4 ต่อไปไปกันที่ไทยลีก 2 นะครับแพร่ยูไนเต็ดแพ้ให้กับอยุธยายูไนเต็ด0-1 พัทยายูไนเต็ด ชนะจันทบุรี FC 3-1 นครราชสีมา FC ชนะหนองบัวพิชยะ3-0 นครศรียูไนเต็ดชนะเกษตรศาสตร์5-2 และนี่ก็เป็นผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ